มื้อนี้อากาศสดชื่นค่ะ เพราะวานนี่ฝนตกเนาะ อากาศสดชื่น ปุ๋ยมาแต่เช้าเลยมื้อนี้ มาแต่เช้าเลยวันนี้ มาแต่เช้า ด้านข้างทิศตะวันตกก็เริ่มก่อแล้วค่ะ เริ่มก่อปูน ก่อผนังแล้วนะ หน้าต่างจะเป็นหน้าต่างบานยาวค่ะ เขากำลังนิยมกันว่าสั่นหน้าต่างบานยาวแบบนี้ เอาน้ำ น้ำลดแล้ว ถึงน้ำสิ ถึงน้ำสิไอ้นั่น มันก็อยู่ได้บ่โดนหรอกค่ะ เพราะว่ามัน มันแห้งหลายเนาะ ถึงมันสิ น้ำสิขังแต่ก็ ลดลงไปแล้วค่ะ ว่ามันแห้งหลายเพราะว่านี่น้ำขังเต็มแถวนี้ ด้านหน้า ด้านหน้าห้องนี้ตอนแรกว่าสิบ่มีหน้าต่างว่าซั่น เพราะมันเป็นทึบว่าซั่นอาจจะบ่มีหน้าต่าง นี่ค่ะห้องนี้ตอนแรกว่าสิบ่มีหน้าต่างเนาะ วันนี้สร้างว่าใส่หน้าต่างซะเปียงครับว่าซั่นมันทึบโพดมันเบิ่งบ่งามว่าซั่นว่า ก็เลยจะมาใส่หน้าต่างค่ะ ก็ได้เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้วค่ะแต่เขาเปลี่ยนอหย่างเนาะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนหยัง ได้เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มค่ะบ่รู้สิเท่าใด เดี๋ยวอีกจักหน้อยสร้างก็มาค่ะ พาไปเบิ่งทิศตะวันออก <laughs> น้ำหงเต็มอยู่มื้อวานนี่แถวนี้ พากันเป่งน้ำมือ พากันเป็นน้ำเป่งน้ำออกมันก็ไหล ตรงนี้มันก็ไหลออกมาได้ค่ะมันขังอยู่ แต่ว่ามันซึมลงข้างล่างแค่นั้น ห้องนี้จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งค่ะ อันนี้ด้านหน้านะ ด้านหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงค่ะตรงนี้ห้องนี้เป็นระเบียงเนาะห้องนี้เป็นระเบียง ห้องถัดไปจะเป็นห้องโถง ห้องรับแขกห้องนั่งเล่น ว่ากันไปค่ะ ลุงบอกว่าอ๋อห้องคือพ่อใหญ่ว่าซั่น สร้างกับหมดคำสิเว้าค่ะ ลุงบอกว่าห้องบ่ใหญ่พะนะ สร้างอะหมดคำสิเว้าเลย โอ้ดินยุบลงไป อันนี้ฟังตานออกค่ะ อันนี้ประตูจะไอ้หน้าต่างจะเป็นหน้าต่างบานยาวเนาะค่ะเนาะ ดินยุบลงไปแล้ว ดินยุบแล้วดีแล้วฝนตกมันจะได้แน่นๆนะคะ ยุบลงไปแล้ว แล้วก็คนดินมาใส่ไม้ค่ะ ถ้าดินยุบเนาะคนดินมาใส่ไม้ ตรงทึบๆตรงนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำ ประตูเอ้ยหน้าต่าง หน้าต่างจะเป็นบานยาวแบบนี้ ห้องละสองบาน หน้าต่างแบบแบบชนิดเปิดค่ะบ่แม่นชนิดสไลด์เนาะชนิดเปิด หน้าต่างเปิด นี่ค่ะ นี่ด้านทิศตะวันออก ทิศตะวันออก อันนี้ทางด้านหลังบ้าน หลังหลังบ้านก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นห้อง ตอนแรกว่าจะเป็นห้องเก็บของนะห้องนี้ เป็นห้องเก็บของมันนี่ มันมันหลายห้องหลายป้าปุ๋ยก็เลยมาเปลี่ยน มันสี่ห้องทั้งหมดห้าห้องค่ะ กั้นเป็นห้าห้องเนาะมีห้องเก็บของ อันนี้จะไปจะไปไว้เป็นห้องเก็บของว่าซั่นมันนี่ป้าปุ๋ยว่าโอ้ยมันคือมีหลายห้องแท้ ป้าปุ๋ยก็เลย เลย เลยเฮ็ดเป็นแค่สี่ห้องค่ะ ตกลงห้องนี้จะเป็นห้อง ห้องนั่งเล่นลุงบ๊อบห้อง รีแลกซ์ลุงบ๊อบค่ะห้องนี้เนาะ เป็นห้องรีแลกซ์ลุงบ๊อบ ที่จริงแล้วห้องรีแลกซ์ลุงบ๊อบจะเป็นด้าน ด้านพุ่นค่ะ จะเป็นด้าน ห้องทิศตะวันตกเนาะ ห้องนี้จะเป็นห้องเก็บของว่าซั่นตอนแรกห้องนี้จะเป็นห้องเก็บของป้าปุ๋ยก็เลยมาเปลี่ยน เอาห้องนี้เป็นห้องรีแลกซ์ลุงบ๊อบซะ ห้องนี้ค่ะเป็นห้องรีแลกซ์ลุงบ๊อบ อันนี้จะเป็นห้องครัวค่ะอันนี้หน้าต่างห้องครัวเนาะ นะคะ อันนี้จะเป็นห้องรีแลกซ์ ด้านโอ้ย ค่ะด้านนี้ตอนแรกว่าจะเป็นห้องรีแลกซ์ลุงบ๊อบแล้วก็ห้องนอนอีกห้องนึงมาสั่น วันนี้เลยเอาเป็นเปลี่ยนเป็นห้องนอนใหญ่ไปเลย นี่ค่ะ เป็นห้องนอนห้องใหญ่ไปเลยค่ะทะลุกันเนาะไม่ให้มีกัน ทะลุกันไปเลยค่ะห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำ นี่จะเป็นห้องน้ำ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องใหญ่ ห้องนี้กับห้องนี้รวมกันเป็นห้องนอนห้องใหญ่ค่ะ ลุงบอกว่าก่อผนังแล้วเบิ่งบ่ทรงใหญ่ว่าซั่นว่า <laughs> สร้างก็หัวเราะ <laughs> โอ้ยว่าซั่น <laughs> อาปุ๋ยก็เลยว่าเอ้าเห็นซั่นบ่ต้องกั้นห้องดอกซั่นเฮ็ดเป็นโล่งๆไปเลยซั่นดอก บ่ต้องกั้นห้องเฮ็ดเป็นห้องนอนห้องโล่งไปเลยซั่นดอกเลือกเอาห้องนอนห้องใดซั่นดอก เลือกเอาจะนอนหม้องใด <laughs> ว่าบ้านเจ้าของบ่หลังใหญ่วันนี้เนี่ย น้ำขังเมื่อวานนี่ มันเจาะออกบ่ได้บ่ เจาะออกบ่ได้เนาะตรงนี้มันไอ้นั่นแล้วมันเจาะออกบ่ได้ ปล่อยให้ขังอยู่แบบนี้ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะน้ำขังก็ได้เนาะ ห้องน้ำ ห้องน้ำก็บ่ใหญ่ปานใดค่ะ หน้าต่างบานนั่นจะบานใหญ่กว่าหมู่ค่ะ มีอยู่สองห้องเนาะที่หน้าต่างบานใหญ่มีห้องนี้ กับห้องครัวค่ะตรงตรงอ่างล้างหน้าเอ้ยตรงอ่างตรงซิงค์เนาะ ตรงนี้ค่ะ หน้าต่างใหญ่หน้าต่างสไลด์ หน้าต่างสไลด์ ห้องครัวก็บ่ส่ำใหญ่ปานใดค่ะแต่ว่า ป้าปุ๋ยก็สิไปเฮ็ดห้องครัวของป้าปุ๋ยอยู่ข้างนอก อีกที่หนึ่งเนาะอันนี้เป็นห้องครัวของลุงบ๊อบ ตรงนี้ห้องครัวลุงบ๊อบค่ะ อันนี้ไม้เขาเอิ้นไม้อันเหล็กเฮ็ดอิหยังก็คิ้วหลังคาติ คิ้วหลังคาติค่ะนี่ <laughs> เอิ้นบ่ถูกเนาะเอิ้นคิ้วเอิ้นหยัง ที่มาวางเป็นทีๆเนี่ยค่ะ อ่า สร้างกำลัง วางเป็นทีๆเพื่อจะ เพื่อจะให้อัน อ่าวางกระเบื้องเนาะค่ะเนาะวางกระเบื้องหลังคา จะวางกระเบื้องหลังคาได้เอิ้นคิ้วติให้แม่นหยังบ่แม่นคิ้วเนาะแม่นหยังเนาะ <laughs> คิ้วหลังคาอิหยัง <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นเบ้าคะนี้ค่ะ ประตูจะบ่ได้อยู่เอ้ย ประตูจะอยู่ห้องนั่น เนาะประตูหน้าบ้านจะอยู่ห้องนั่นค่ะ อยู่ห้องนั่น ห้องนี้ก็จะเป็นนะห้องหน้าต่าง ตรงนี้ก็จะเป็นเบ้าคะนี เป็นเป็นระเบียงหน้าบ้านค่ะ ตรงนี้เนาะเป็นระเบียงหน้าบ้าน บันไดขึ้นด้านข้างค่ะ ด้านทิศตะวันตก บันไดขึ้นด้านนี้เนาะค่ะเนาะ บันไดขึ้นด้านข้าง ยามมื้อแลงก็สิได้มานั่งหลินเนาะเพราะว่า ทิศตะวันตกตรงหลังบ้านมันจะแดดพอดีค่ะ ก็สิได้มานั่งหน้าบ้านตรงนี้ เปิดมาแล้วสร้าง มาได้เช้าพากันมาได้เช้าอยู่ตอนนี้ ออกบ้านแต่ เจ็ดโมงครึ่งนี่เลยบุ สร้างสระว่ายน้ำลุงว่าน้ำเต็มแล้ว ฝนตกมาเมื่อวานนี้น้ำเต็ม <laughs> น้ำเต็มเลย สร้างเตรียมตัว ได้เวลาเฮ็ดงานแล้ว เตรียมตัวลงเฮ็ดงานแล้ว